พูดภาษาแต้จิ๋วได้ไหมคะ ใครหน้าเหมือนหมาหมาคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนหมาหมา
ชอบกิน
ค่ะเจี๊ยชอบกินแต่ถ้าขอเจี๊ยล่ะ
นะ ขอเจ๊ะ
ขอเจี๊ยฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับเหล่าซือส้มกับน้องเนเน่นะคะ จริงๆ รายการนี้ต้องเป็นเหล่าอีสอนแต้จิ๋วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เป็น
ใช่
EP พิเศษนะคะ ตอน
เป็น EP ที่เราอีสาวขึ้น ไปโมที่เกาหลีมาค่ะ
โอ้ยแล้วทำไมหมามาต้องจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย
ใช
นี่อยู่บ้าน
่
นี่คือชุดอยู่บ้านและนี่คือชุดนอน
นี่คือชุดนอน มีสร้อยหมู มีสร้อยหมู
ต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้วที่พูดถึงชื่อเรากันนะคะของส้มก็คือชอเล้งนะคะส่วนของเนเน่ก็คือ
ค่ะ ใช่ ชาบุง
เอาลืมชื่อตัวเองชอบุ้งนะคะก็เราอีบอกแล้วว่าอย่างชอเล้งก็จะเป็นแบบคนคล่องแคล่วพูดมากอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม อืม
ส่วนชอบุ้งเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
น่ารักเรียบร้อย
น่ารักเขออายเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะให้มาม่าของเรานะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานจีนแต้จิ๋วเหมือนกัน พูดภาษาแต้จิ๋วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าไหนลองโชว์สิคะ
อืม
บอกว่าฉันชื่อหมวย
ฉันชื่อมวย ฉันชื่อมวย
ไปมามา
ผ่านค่ะ
อ่านค่ะ
หมายถึงผ่านไปเลยค่ะตกลงพูดได้จริงหรือเปล่าฉันชื่อหมวยว่าภาษาแต้จิ๋วพูดว่าอะไร
อัวอัวชื่อ
จบ
อ้าวไม่ได้ ไม่ได้
ตลกตลกพูดได้
อ้าวไหนไหนพูดว่า
ค่ะ
เป็นมุก
อะไร
เป็นมุกอะ
อ่ะว่าเมียอาหมวยอ่า
อ่า อัวเมียอาหมวยก็คือฉันชื่ออาห
เอออ่า
ใช
มวยอ่าเพราะ
อื
่
ฉะนั้นถ้าน้องเนเน่จะบอกว่าฉันชื่อเนเน่
ม อ้วเมีย
เน่เน่
เนเน่
อ๋ออ๋อน้องเนเน่มีชื่อจีนเอา
อ่า
อ๋อ
ใหม่ต้องเป็น
อ้วเมียจาบู
ว่าเมียชอบุ้ง
อ่า
เออพูดอย่างนี้
อ้วเมียชอบุ
อ่า
อ่าสีเหลี่ยว
โอเค เพราะฉะนั้นอัวเมีย ฉอเล้งอ่
อ่
เสียวเตี้ยเหลียว
า
า
เตี้ยเหลียว
เตี้ยเหลียวเตี้ยเหลียวแปลว่าอะไรคะ
เตี้ยเตี้ยแปลว่า
ถูกแล้วถูกแล
อ่
อ๋อ
้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเออ
า
ของแท้ของแท้
เอ อ
อ่าโอเค ลืมเลยเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะ อ๋อ เราจะมาให้มามาตอกย้ำว่าจริงๆเราชื่อเราเนี่ยมันตรงกับนิสัยของเราไหมนะคะ
ค่ะ
อ่ะกติกาก็คือว่าเนี่ยมามาถือป้ายอันนี้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครตอบตรงกับที่มามาคิดมามาก็ยื่นหัวใจอันนี้ให้กับคนนั้นเนาะอ่ะอย่างคำถามแรกนะ
อืม โอเค
เราจะบอกว่า ใครหน้าเหมือนหมามาคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนหมามา
เหมือนดีไหมอ่ะ เหมือนสิใช่ไหม
เหมือนมามาว่าเราสองคนใครหน้าเหมือนมามามากกว่ามามาก็ให้คนนั้น
เหมือน
เนี่ย
โอ้ยคิดนานมากอ่
อันนี้คือแบบ
ใช่
ไอเทียบใกล้ๆเทียบใกล้ๆ
สองอันนี้คือเหมือนแบบ
เหมือนไหมอุ้ยโอ้
เหมือนนะอันนี้ก็คือเหล่าซื้อส้มในอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้แน่นอน
ย
ถ้าบอกว่าหน้าเหมือนกันภาษาแต้จิ๋วพูดว่าอะไร
มิงแปะเอีย
หมิงคือหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมิงแล้วก็แปะเอียคืออะไร
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะ
อ่า
นะโอ้โหหมิงแปะเอียงั้นถ้าส้มบอกว่าหน้าเหมือนหมาม้าส้มหน้าเหมือนหมาม้าส้มก็คือว่า ส้ม
มิง
มึง
มิง มิง
ส้มมิง แปะเอียหมาม้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสี
สีส่วนคำถามที่สองนะ ก็คือหมาม้าเนี่ยเป็นคนที่แบบเส้นตื้น เออ เห็นอะไรก็แบบหัวเราะง่ายเป็นคนอารมณ์ดี มามาว่าเราสองคนใครเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะเดี๋ยวมามาให้อันนี้นะเนเน่คิดว่าเนเน่หรือว่าเจ๊ที่เป็นคนเส้นตื้นอารมณ์ดีสองสาม
เจ้
งั้นคำว่าแบบว่าเส้นตื้นขำง่าย เป็นคนตลกอะแบบหัวเราะง่าย อืม เส้นตื้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮาเฉีย
เขาเสีย
เฮาเฉียคืออะไร
แปลว่าชอบหัวเราะ
ชอบหัวเราะ
อ๋อ
เฮาเฉีย
เฉียเฉียแปลว่าหัวเราะใช่ไหมอ๋อ
อ่า ใช่
เนเน่ก็คือ
ชอบหัวเราะ
เท้าเฉีย
อ่า
อ่าชอบหัวเราะเหมือนกับหมาม้าแบบนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ใครเป็นคนที่แบบว่าชอบกินมากๆนะ
อ่ะ
มากกว่ากัน ระหว่างส้มกับเนเน่หนึ่งสองสามตึ้ง
เย้
เนเน่คือชอบกินนะชอบกิน
เย้
ชอบกิน
ภาษาแต้จิ๋วพูดว่าอะไรคะ ชอบกิน
ชอบกิน หะเจี๊ยะ
เจีย หาเจีย
หะเจี๊ยะชอบกิน
หาเจียชอบกินอ๋อ
ใช่ค่ะ
หาเจียแล้วถ้าหอเจียล่ะ
หอเจี๊ยะ
หอเจียก็ชื่อร้านขนมของเราไงนี่
อ่าใช่ นี่ค่ะขนมหอเจี๊ยะ
ขนมห่อเจีย น่ารักไหมนี่เป็นขนมแบบทำมือนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นขนมแบบแนวน่ารักด้วย
ซีรีส์ตอนนี้นะคะที่กำลังขายอยู่ณปัจจุบันเลย tie-in ขายของมากขายเลยตัวนี้นะคะตันตันตัน
คือแบบขายเลยใช่ปะอือหือ อุ้ยน่ารักมาก ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อว่าน้องหมีโคโค่แบร์ค่ะ
น้องหมีโคโค่แบร์หืม
อันนี้นะคะเป็นขนมของพวกเราทำเองนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าขนมหอเจี๊ยะค่ะ
อ่าหอเจียแปลว่าอะไรหรอมา
หอเจี๊ยะอร่อย
อ่
ใช
ค่ะ
าเพราะฉะนั้
่
อร่อย
นขนมร้านเราอร่อยทุก
แบบ อร่อย
อย่าง
อย่าง
เย้
เย
จนต้องร้องว่า
้
หอ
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 เจี๊ยะ
เจี๊ยะนะเพราะฉะนั้นก็อุดหนุนเราด้วยนะคะ
เจี๊ยะ
ใช
ที่ร้านขนมห่อเจี๊ยะนะคะ
หอเจี๊ยะค่ะ
อ่าทีนี้โอ้โห กินอะไรขนาดนี้เนี่ย
อร่อยมากหอเจี๊ยะ
พิสูจน์ว่าอร่อยจริงๆจะบอ
อื
อืม
กว่า
ม
มันไม่ใช่เป็นแค่ขนมปังธรรมดานะทุก
หอเจี๊ยะ
มันเป็นยังไง
คนมันมีไส้
ไส้อะไรคะเนี่ย
ไส้ช็อกโกแลตพรีเมียม
สูตรเฉพาะของร้านห่อเจี๊ยะโอ้โห
ใช
คือแบบว่า
่
น้องเนี่ย หัวน้องหายไปแล้วอ่า
หายไปแล้ว เอ
แล้วก
อ ดูไส้ดิเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
็ ใช่ แล้วที่พุงน้องป่องให้ดูข้างๆ เพราะว่าไส้แน่นมากอ่า
ใช่ แน่นมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนชอบแบบช็อกโกแลตหรือว่าจะซื้อไปฝากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมากแน่นอนนะคะ ผู้ใหญ่กินได้เด็กๆกินดีน่ารักเป็นข่องขวัญของพรีเมียมได้เลย
ใช
แล้วก็มาม่าของเรากินทุกวันเอ๊
กินทุกวัน
กินทุกวันทำอะไรออกมาก็กิน
ว่าหอเจี๊ยะ
ก็ชิมเป็นคนชิมก่อนนะคะทุกอย่างจะผ่านการชิมของหม่ามาก่อนเสมอ
หมดทุกอย่างนี่น่ารักมาก ใช่นะคะ แล้วมาม่ากินเยอะขนาดนี้ทำไมมาม่าเวลาแบบไปตรวจที่โรงพยาบาลประจำปีมาม่าถึงไม่เคยคอเลสเตอรอลเกินเลย เอ
อ๋อเพราะว่าหมาม่ามีตัวช่วยค่ะ
อ ตัวช่วยของมาคืออะไรคะ
มีตัว
กินอย่างเดียวไม่รู้ชื่อใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ลูกซื้อมาให้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวเนี้ยเขามีชื่อว่าโพลีโคซานอลโพลีโคซานอลเนี่ยนะคะ มาจากออสเตรเลียก็คือหมาม้ากินมาตลอดเลยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หมาม้ากินขนมพวกเนี้ยหมาม้าก็จะแบบว่า
ใช่ค่ะ ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวนะคะ เพราะคุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือลดไขมันเลว
สุด
แล้วก็
อืม
ยอด
เพิ่มไขมันด
ไขมันดี
ี
โอ้โ
อ่า
อ๋อ
ห
อย่างที่แบบว่ายี่ห้ออื่นอ่ะ คือมันเป็นแค่อาหารเสริม แต่ว่าอันเนี้ยในออสเตรเลียเขาเคลมเลยนะว่าเป็นยา
อืม
อื
เออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยาเนี่ยคุณหมอสั่งจ่ายได้นะคะ
ม
แล้วก็โรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยหลายโรงพยาบาลเนี่ยใช้แล้ว ถ้ามีคนไข้ที่เป็นเกี่ยวกับไขมันเนี่ยคุณหมอสามารถที่จะจัดแล้วก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ
อื
ตัวนี้ดีมากถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ
ม
ก็สามารถ add Line ตามนี้มาได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลจากแอดมินได้เลยนะคะ
ดีจริงๆค่ะ confirm ค่ะ
เอาละค่ะ นอกจากวันนี้นะคะมามาจะมา confirm แล้วว่ากินโพลีโคซานอลเนี่ยจะช่วยเรื่องไขมันแล้วนะคะมามาก็ยังมา confirm นิสัยของเราด้วยแล้ว แล้วมามาก็ยังมาสอนภาษาจีนแต้จิ๋วให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมามามากค่ะโจยซ
ใช่แล้ว
เออี ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้านะคะ EP นี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ